จังได๋มื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง มาติดตามอาการแม่ป้า นอนอยู่นี่ล่ะ นั่นมือยังยกได้อยู่เด้มือ เห็นบ่ มือฝั่งนั้นยังยกได้อยู่ แต่มือฝั่งนี้ไปบ่ได้แล้ว มือฝั่งนั้นยังยกอยู่น่ะ นั่นเห็นบ่ ยกอยู่น่ะ เห็นบ่ <laughs> ลาวยกมือสู้ๆอยู่เด้ พี่น้องป้องปายก็มาเบิ่งมาแยงกัน กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนะครับพี่น้อง มาติดตาม โอ้ย โทรศัพท์ก็ดี คือมัวแท้ มาติดตามอาการคุณป้า ผู้เฒ่าผู้โถก็มาหลายนะครับพี่น้อง เอา ใส่ละมือตัวนั้น ตีงเบิ่งดู ตีงเบิ่งดูมือตัวนั้น นั่นเด้ ตีงได้อยู่ ลาวตีงได้อยู่ แต่มือตัวนี้บ่ได้เลย เบิ่งออกซิเจน เบิ่งอันนี้กัน
แม่อยู่นี่แน่นเด่น
เอา โทรหากัน หลานก็โทรมาหาป้า ทางพุ้นก็ดี อยากเห็น คือบ่มา อันอยู่ไสนั่น ฮะ มันอยู่ไสคือบ่มา
เขาบ่ได้ยินดอกอีหล่า มันบ่ฮู้สึกโตดอก
นั่นเด้ ลาวยกมืออยู่นั่น
โอ้ย
เออ เอาใส่น่ะ
เอานำลาว
เออ <laughs> เอาเว้าเบิ่งดู ปากบ่ออกว่าซั่น
บอกให้เว้า ว่าปากบ่ออก
ผู้ใดล่ะ
แนมเห็นแล้ว
ผู้ใด อีตาบ่
เปีย
โอ้ อีเปียน้อย อีเปียน้อย มันอยู่ไสอีเปียน้อยเดี๋ยวนี้
แม่ลูกมันยายตื่มพี่ศพน่ะ
เออ ลูกยายตื่ม ลูกผู้นี้ล่ะว่าติ
ศพมึงกับพี่น้องมึงเขา
โอ้ แล้วล่ะบ่พาข้าวทางนั้น แล้วล่ะบ่พาข้าว เมี้ยนล่ะบ่ทางนั้น แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น ผู้เฒ่าผู้โถมาเยี่ยมไข้กัน ครับ กินข้าว ติดตามอาการอีกมื้อนี้ เอา พี่น้องมาเยี่ยมมายามหลาย ให้ส่วงให้เซาเด้อแม่ป้าเอ้ย บัดนี้เด้อ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า เลี้ยงงัวเจ้า สู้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 
ตายก็ยาก แบบนี้เหมือนว่า ตายก็ตาย
ตารางกับ ตอนนี้สิเป็นยามกลางคืน ผู้เฒ่าเพิ่นสิมานั่งกินกาแฟนั่งอันนี้กันนะครับ ก็เอาแคร่ของจารย์หลอยลงมานำ แคร่ใหญ่นะครับ อีกอันหนึ่งว่าสิเอามา บัดฝนตกเมื่อคืนนี่ เอามาอันเดียวซะก่อนนะครับ พอได้มาเฝ้าไข้เฝ้านี่กันครับ ปลาแดก ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงพ่อเอามาไว้อยู่ ตอนใหญ่ๆ นั่น ปลาแดกอยู่อันท่าด่านนั่น พี่ ส่ำฝ่ามือพี่ ตัวนั้น เดี๋ยวสิเข้าไปสิเอามาอยู่ดอก จักสองสามปุกอยู่ดอก เอามาไว้เพิ่นเฮ็ด เทื่อเฮ็ดปลาแดกบองเฮ็ดหยัง ปลาแดกปลาโขง ฮะ เอาเข้าไปเขมราฐจักไปเอามา ปลาแดกตอนเอามาเฮ็ดปลาร้าสับ มาเฮ็ดหยังเพื่อพี่น้องป้องปายมาเยี่ยมมายามกัน พอได้กินข้าวกินน้ำ เฮ็ดปลาแจ่วปลาแดกบองมานำนะครับ ติดตามอาการของคุณป้าอีกวันหนึ่งครับ ออกซิเจนก็บ่ทันได้ถอดออก ยังเอาไว้นี่ล่ะ มาย่างวันนี้มีฮอดบักข้อ มีฮอดบักข้อบ่บาดนี่ อ๋อ ผู้โทรศัพท์ก็บ่ทันแล้วอยู่ <laughs> อีผู้โทรศัพท์ก็บ่ทันแล้วอยู่ ใส่บักข้อนะ เอามาแต่ใส่บักข้อนี่
หยุด หยุด บักข้อกินได้แต่ป้าผู้เดียว
บ่แล้ว ก็บ่สิกินนะ บ่มันสิมักแนวขี้แตกว่านั่นนี่ หยุด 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 บักอัน บักข้อกินได้ บักข้อกินได้แต่ป้าผู้เดียว อุ้ย บ่แม่นแนวสิมักแนวขี้แตกว่านั่นเด้อ ท่านน้อง <laughs> หาละกินรถป้าเอ้ย
บ่ บ่ บ่มี
ที่ออกกันนะยาย ให้เบิ่งนำกันนะ มันหน่วยใหญ่ปานใดบักข้อ มันฮอดยามมันแล้วบ่ โอ้ มันบ่ใหญ่ตัวนี้
อีน้อยเอามาอยู่บ่น้อย เอาอิงมาบ่ อยู่ไสยะนี่ มันอยู่
โอ้ แจ่ว พ่อใหญ่ทิน พ่อใหญ่ทิน
โอ้ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ทินเราไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ทินเราไปเฮ็ดงานอยู่โขงพุ้น
ทินไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ
นี่บักข้อของลูกแก้วเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่ทันได้เป็นนวลเป็นหยังคักปาม ข้อน้อยนี่
โอ้ย แล้ว
เอาซิมมึงดู บักข้อมีแต่หลอน กินฮอดเปลือกมันเลยข่อย
แล้วผู้ใดโทรมา ข่อยบ่ได้รับ เขาข้าเว้าตัวเดียว
บักม่วงชื่อว่าแอปเปิ้ล
ป้า ป้า หน่วยเดียวก็พอแล้ว หูแล้ว
เฮ็ดหยัง สู้กินกับหยัง
นั่งกินบักม่วงนั่นน่ะ
กินบักข้อ
กินกับหยัง
นั่นนี่อิ่มเลยติ
อ้าย หน่วยเดียวก็พอแล้ว
กินกับหยัง
บ่อิ่มจังได๋ จักข้าวปุ้นจักอีหยังแน่
ฮะ
นั่งเฮ็ดน้ำตามอยู่บัดนี้
อิ่มแล้วก็ติงบ่ได้
มะม่วงแอปเปิ้ลข่อยตัวนี้มาแต่นาได้ดิ ข่อยปลูกหยังก็ได้กินอยู่ได้ข่อยได้ ฝีมืออยู่ได้
โอ้ย ไปทาง
แหน่ม่วงมาแต่นา แล้วก็มีมหาชนกพร้อม มหาชนก
มวยท่อหัว หมกม่วงยังมาปลูก
ของเจ้าคือหวานน่ะเด้
พ่อใหญ่ตุนเรามาแต่นาไปหันกองกิเลอยู่หั่น มหาชนกกับบักแอปเปิ้ลเพิ่นขนเข้ามา
เห็นกูมา
มันบ่แม่นอันนั้น มันขิว
ไปทางใดเขาว่า
มันคนละอัน
มันหลายพันธุ์จะบอกม่วงแอปเปิ้ล
แม่น ตัวนี้มันสินุ่มสิหวาน แต่ว่าบ่ได้ตอนมันสิขิว
เออ ตัวนี้นุ่ม แต่ว่าข่อยบ่กินเทื่อแรกข่อยนึกว่ามันสิขิว
บ่ขิวได้ เอามีดมาแม่ สิปาดนี่
เจ้าว่าข่อยเป็นไผ
ข่อยสับงามก็ดอนี่ เอานี่ สับให้กินนี่
ลอง ลอง ลอง
เอ้ย งาม เออ สับงามก็ดอ บักม่วงข่อยเองเนาะ
ม่วงเขาปลูกเอง
เอายกไปบนจานนี่
เจ้านี่
เออ เอาไปโลด สับให้งามก็ดอเนาะ
นุ่มเรื่องหวาน
งามกว่าผู้กินหมดเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เอาแม่ป้า
ลองนี่เด้อจ้าเด้อ บักม่วงเพิ่นปลูกเอง
เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บแล้ว
เอาร้อยเพิ่นปลูกเอง
นี่
ปลูกมากับมือ
แน่นั่นนะครับ มากินได้ว่าซั่นว่า เอา
มาหยังก็คือเก่าแหละ เว้าข้าวเดียวกันเลย
เฮ็ดจังได๋มา
คือหวาน หวาน หวานบ่ยาย
ไปเอา ไปเอาอยู่หน้าเด้อ แล้วให้เด็กน้อยเอามาให้
แซ่บ แซ่บหลาย
แต่ปลาดุ้งแล้วจังบ่เห็นหลุม เอา ขีดลงแดนนี่หยัง
ไปบ่ทันได้กินมากินบ้างเด้อ
แซ่บ แซ่บ
โอ้ย
ให้เด็กน้อยมาให้อยู่หน้ายังหลายหน่วยอยู่
บ้า ข่อยสิบอกเอาเงินเจ้าเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ ไผบ่ได้กินเด้อ ข่อยกินเบิดเด้อ
เอาโลดได้ เอาโลดได้ โอ้ย แล้วเวียกละบาดนี่ แล้วเวียกแล้วงานละ ตีฮาวไม้ไผ่ กับเพิ่มเติมบนตีฮาวให้ผู้เฒ่านั่ง นี่ฮาวแบบนี้พี่น้อง ไม้ไผ่มาตีฮาวใส่ ครับ กินข้าวกินน้ำแล้วเฮ็ดฮาวไม้ไผ่แล้วนะครับ เอา เสร็จสรรพแล้วนี่นะครับ เฮือนเพิ่นก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยังวะ โอเคครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ